มาซ่อมพัดลมกันครับผม อาการนะครับเปิดปุ๊บนะครับมีเสียงค้างนะครับจับมือหมุนปุ๊บนะครับ จับมือหมุนนะครับ นะครับมือช่วยนะครับหมุนนะครับ นะ นะครับ เอามือช่วยถึงจะหมุนนะครับอาการนี้นะครับเป็นอยู่ที่ น่าจะเป็นที่แคปนะครับแคปหรือ capacitor ขาดไม่ขาดก็น่าจะเป็นฟิวส์นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวผมรื้อก่อนนะครับมาดูรื้อดูกัน รื้อออกมาแล้วครับรุ่นนี้ไม่มี cap นะครับ cap ไม่มีนะ ไม่มี cap เลยนะครับแต่นะครับ cap จะอยู่ข้างล่างอยู่ในกล่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ดูกันก่อนนะครับว่าเสียไหม ครับนี่แหละแคปก็จะอยู่ข้างล่างนะครับพอต่อสายลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแคปก็ดูใหม่ๆอยู่นะครับ ไม่เสียนะครับผมวัดแล้ว แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นสายทองแดงนะครับน่าจะขาดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงต่อระหว่างฟิวส์นะครับตรงนี้นะครับฟิวส์ดำๆตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ฟิวส์ตัวนี้ขาดแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนฟิวส์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าพัดลมไม่มีอะไรมากนะครับมีแต่ฟิวส์ ตัวนี้ขาดแค่นั้นนะครับถ้าไหม้ขอบนี่จะดำหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะดำหมดเลยนะครับถ้ามันไหม้ไหม้ซ่อมไม่ได้นะครับ พันใหม่แม่นก็ซื้อชุดตัวนี้ใหม่เลยนะ ตัวนี้ตัวนี้ผมจะนะครับเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็บัดกรีสายที่ขาดออก ให้เข้ากับตำแหน่งนี้นะครับ เรามาลองมาดูกันเลยนะครับว่าจะติดไหม เพราะว่ามันคืองานซ่อม ตัวนี้ฟิวส์ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นฟิวส์ตัวใหม่นะครับ สำหรับทองแดงที่ขาดนะครับถ้าเป็นทองแดงแท้นะครับ จะบัดกรีติดนะครับแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมนะครับจะบัดกรีไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะครับ ทองแดงแท้นะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมจะบัดกรีไม่ได้นะครับ พัดลมมีหลายแบบนะครับถ้าของแท้จะเป็นทองแดง ครับหลังจากใส่ฟิวส์แล้วนะครับก็นะครับยึดตำแหน่งนี้เลยนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ ค่อยๆเอาลงไปนะครับ บัตรจีตัวนี้เป็นของของแท้พัดลมแท้นะครับนะครับ เป็นทองแดงแท้เลยนะครับ บัตรจีได้นะครับ แต่ถ้าบัตรจีไม่ได้ก็นะครับ ส่งคืนลูกค้านะอย่างเดียวเลยแบบนี้นะครับนะครับ สรุปก็คือเป็นทองแดงแท้นะครับ บัตรจีได้ด้วยนะครับ ก็ประกอบแล้วก็ยึดในตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็เรามาประกอบกันเลยนะครับ ว่าจะหมุนไหม หลังจากที่เปลี่ยนฟิวส์ไปแล้วนะครับ สำหรับการรื้อนะครับ ถ้าไม่ใช้ cable tie รัด ถ้าเราไม่ระวังนะครับ ทองแดงจะขาดนะครับ ทองแดงตรงนี้จะขาดนะครับ ตรงข้อต่อนะครับ ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็นะครับจะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก่อนรื้อนะครับ ยึดไว้ก่อนเลยนะครับ กันพลาดนะครับ กันพลาดนะครับ แล้วก็ค่อยแกะออกมาทีละอันนะครับ ต้องใช้สมาธิพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับ นะครับ ขันน็อตสองตัวก่อนนะครับนะครับทะแยงมุมตรงนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นี่ตรงนี้กับตรงนี้นะ สองข้างแล้วก็หมุนก่อนนะครับ ให้มันลื่นก่อนนะครับ ให้แกนมันลื่นนะครับ ถ้าแกนไม่ลื่นนะครับ มันจะนั่นนะครับ นะฮะมันก็ต้องลื่นแบบนี้นะครับนะ แล้วเรามาเปิดดูครับมันใช้ได้ไหมครับ ระดับหนึ่งหมุนแล้วนะครับ หมุนแล้วนะ ระดับที่สองนะครับ ก็ระดับที่สาม ก็เอาเป็นว่านะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประกอบกันเลยครับนะ มาประกอบพัดลมแล้ว กับ พัดลมก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยเรามาลองกันเลยนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับ หมุนแล้วนะครับ สองนะครับ สาม อ่าโอเคเย็นฟู่เสียงลมพัดผ่านเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ